มาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับ หลังจากที่เราได้ห่างหายกันไปนานกับคลิปวิดีโอบน YouTube นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการแกะกล่องรองเท้าแบรนด์จากประเทศจีนนะครับ แดนมังกรนั่นก็คือ XTEP แต่ในคลิปวิดีโอนี้ จะเป็นรุ่นอะไรนั้นเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือ XTEP Reactive Coil Pro นั่นเองนะครับผมสำหรับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรองเท้าวิ่งสำหรับใส่ซ้อมระยะไกล มาพร้อมกับพื้นชั้นกลางนะครับ Double Dynamic Foam และเทคโนโลยี Reactive Coil นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นแกนตัว X ไนลอนตรงนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ สวยงามมากๆเลยนะครับผมโอเคสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้เพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามกันเลย ก่อนอื่นที่เราจะมาทำความรู้จักกับรองเท้าวิ่ง XTEP Reactive Coil Pro รุ่นนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ XTEP คร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับแบรนด์ XTEP เนี่ยก็ก่อตั้งขึ้นมาในปี 2001 นะครับผม 2001 ซึ่งเป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะครับ ก็เป็นแบรนด์สัญชาติจีนจากแดนมังกรเลย เป็นแบรนด์อุปกรณ์กีฬานะครับ เสื้อผ้ารองเท้าอะไรต่างๆนะครับ โดยในช่วงหลังเนี้ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของการวิ่งเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็จะมีรองเท้าวิ่งออกมาหลาย ๆ รุ่น ความนิยมทั้ง ในบ้านเรานะครับ แล้วก็ในประเทศจีน รวมถึงทั่วโลกเนี่ยได้รับความสนใจก็คือ 160X นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นรองเท้าวิ่งระดับเขาเรียก super shoe ระดับท็อปของแบรนด์นะครับที่มาพร้อมกับแผ่นคาร์บอน โดยมาพร้อมกับตัวโฟมที่เรียกได้ว่ามีความนุ่มมีความเด้งนะครับ แล้วก็แรงส่งคืนที่แบบสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาสามารถสวมใส่แข่งไป ต่างๆได้นะครับ แล้วก็มีนักวิ่งชาวจีนเนี่ยได้ทำลายสถิติอะไรต่างๆนะครับด้วยการใส่แบรนด์ XTEP เนี่ยนะครับที่งานแข่งเซี่ยเหมินมาราธอนนะครับเมื่อปี 2021 แล้วก็ตอนนี้ก็มีสาขามากถึง 6,100 สาขาทั้งในประเทศจีนแล้วก็ทั่วโลกนะครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีหน้าร้านนะครับ ซึ่งก็เขาก็ทำตลาดด้วยกันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ XTEP Global นะครับที่เป็น xtep.com แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาในลักษณะของร้านค้าออนไลน์อย่าง Shopee ที่เป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยนะครับผมเอาละเรามาดูตัวรองเท้ากันดีกว่านะครับสำหรับตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ในส่วนของดีไซน์เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าแว็บแรกนะครับ เรานึกว่าเป็นรองเท้าแบบว่า super shoe รองเท้าสำหรับสายแข่งขันนะครับ เพราะว่าตัว upper เนี่ยมีความโปร่งแสงมีความบางนะครับ แล้วก็รู้สึกถึงดีไซน์ถึงความซิ่งความแรงของมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นชั้นกลางเนี่ยมีลักษณะที่แบบ ดูแล้วน่าจะมีความเป็นแบบสปริงไม่น้อยเลยนะครับ เนื่องจากตัวแกนตรงกลางฝ่าเท้าตรงนี้นะครับ เอาละเรามาเริ่มกันที่ upper กันก่อน upper ของ Reactive Coil Pro รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีการใช้หน้าผ้า mono yarn นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนผ้าตาข่ายชั้นเดียวนะครับ ที่มีความเหนียว มีความบาง มีความโปร่งนะครับ ก็จะมาสานซ้อนๆกันนะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่ามีความโปร่งแสงนะครับ สามารถมองทะลุเข้าไปถึงพื้นด้านในได้เลยนะครับ ซึ่งความโปร่งแบบนี้นะครับ ก็แสดงถึงความบางของ upper นะครับ ซึ่งก็จะให้น้ำหนักเบา แล้วก็ตัวทางแบรนด์ XTEP เขาบอกเองว่า mono yarn เนี่ยก็จะมีการระบายอากาศที่ดีนะครับผม แล้วก็ใครที่แบบว่าชอบใส่ถุงเท้าสีๆชอบเล่นจับคู่กับสีของรองเท้าแบบนี้นะครับ ก็น่าจะสนุกไม่น้อยเลยกับการแต่งตัวก่อนไปวิ่งนะครับ เพราะว่าตัว upper mono yarn ที่มีความบางเนี่ยก็จะมองเห็นสีของถุงเท้าด้านในด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแถบ TPU อะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นโครงสร้างต่างๆ ด้านนอก แถบสะท้อนแสงมาให้นะครับ แล้วก็ตรงด้านข้างเท้าด้านนอกเนี่ยก็จะมีการใช้ TPU นะครับในการเคลือบเพื่อให้เป็นโครงสร้างนะครับ มีความแข็งแรงอะไรต่างๆ แล้วก็ด้านในตรงกลางเท้าตรงอุ้งเท้าเนี่ยก็จะมีขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ตัวเชือกอะไรต่างๆ ก็ยังดูไม่ค่อยน่าสนใจ แต่ว่าความบางของลิ้นรองเท้าเนี่ยถือว่าแบบบางมากๆเลยนะครับผม แล้วก็มีการทำเป็นจะงอยขึ้นมานะครับ แยกตรงนี้เพื่อให้เวลาสวมใส่เนี่ย เวลาโดนหน้าแข้งอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถปรับตามหน้าแข้งได้ โดยตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยมีความบาง แล้วก็ขอบของลิ้นรองเท้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีการใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์รวมถึงตัวขอบของข้อเท้าด้วยนะครับผม ด้านหลังมาพร้อมกับ heel pull tab นะครับ ก็ด้านในเนี่ยก็จะมีการบุฟองน้ำเอาไว้สำหรับล็อกใต้ข้อเท้านะครับ ด้านในก็จะมาพร้อมกับแผ่น heel counter ซึ่งลองจับดูเนี่ยก็จะบอกว่าแข็งก็ไม่แข็งนะครับ จะบอกว่าอ่อนก็ไม่อ่อน ซึ่งกำลังดีแล้วก็มีความบางนะครับ ไม่ได้หนามากทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยไม่ได้ดูเทอะทะ แล้วก็ไม่ดูมีน้ำหนักเยอะนะครับ ด้านนอกก็มาพร้อมกับ TPU เคลือบทับอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปลองดูว่าการใช้ลักษณะ heel counter ลักษณะนี้นะครับ จะล็อกกระชับส้นเท้าได้ดีมากน้อยแค่ไหน แต่เท่าที่ผมลองสวมไปดูก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะมาทำคลิปวิดีโอรีวิวเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าตัว upper เนี่ยมีความกระชับนะครับ ตัวหน้าผ้า mono yarn เนี่ยก็ให้ความแข็งแรงนะครับ เพราะว่ามีความเหนียว ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับ จะบอกได้เลยว่าคุ้นๆไปถึงรองเท้าวิ่งระดับท็อปของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ที่มีหน้าผ้าแบบเหนียวๆใสๆแบบนี้นะครับผมไม่ต้องบอกชื่อนะครับ ก็สามารถเดากันได้พวกเน็กเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ในส่วนของ upper ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของพื้นชั้นกลางของ Reactive Coil Pro เนี่ยเขาบอกว่ามาพร้อมกับ Double Dynamic Foam นะครับ ซึ่งจะเป็นโฟม ETP SIU นะครับ ก็จะเป็นโฟมที่ผ่านกระบวนการพิเศษนะครับ ที่จะทำให้มีการเขาเรียกว่ามีความนุ่มนะครับ แล้วก็มีแรงส่งคืนที่ดีกว่าโฟม ETPU นะครับ โฟม ETPU ถ้าให้นึกกันง่ายๆ ก็คือจะเป็นโฟมของแบรนด์จากเยอรมันนะครับ ที่เป็นเม็ดกลมๆ แล้วก็ทำเหมือนให้มันเป็นป๊อปคอร์นแตกกระจายออกมา แล้วก็มาบีบอัดเป็นตัดรูปเป็นพื้นชั้นกลางนะครับสำหรับ Reactive Coil Pro เนี่ยก็จะมาพร้อมกับพื้นชั้นกลางด้านบนนะครับ แล้วก็ พื้นชั้นกลางด้านล่างนะครับ ในส่วนของหน้าเท้า แล้วก็ในส่วนของส้นเท้า แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับ ที่เรียกว่า Reactive Coil Pro นะครับ ก็คือเป็นแกนไนลอนตัว X นี่นะครับ ที่เราสามารถมองทะลุ กันได้นะครับผมก็จะเป็นแกนตรงนี้นะครับ เข้ามาช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกเวลาเราลงเท้านะครับ แล้วก็แรงส่งคืน ในช่วงจังหวะที่เรากำลังยกเท้านะครับ รวมถึงจะเป็นแกนที่ป้องกันการบิดของพื้นชั้นกลางนะครับ เพราะว่าพื้นชั้นกลางของรุ่นนี้นะครับ มีความนุ่ม แล้วก็มีความสูงนะครับ ซึ่ง stack height ของส้นรุ่นนี้นะครับ จะสูงถึง 47.6 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าคู่นี้ไม่สามารถนำไปสวมใส่แข่งในงานวิ่งที่เป็นมาตรฐานสากลได้นะครับ ก็คือถ้าคุณใส่แข่งแล้วก็เข้าโพเดียมเนี่ยรุ่นนี้จะผิดกฎอย่างแน่นอน เพราะว่าสูงเกิน 40 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่มีการไล่เฉดสีด้านบนนะครับ แล้วก็มีความแวววาวนะครับผม ก็เรียกได้ว่ามีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับสีนี้ก็จะเป็นสีเขียว เจ้าตัวแกนก็จะมาสีเขียวด้านบนก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็มีสีน้ำเงินเล็กน้อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าดูสวยงามนะครับ ตัวพื้นชั้นกลางอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับทรงโค้งนะครับ Meta Rocker Shape ก็จะช่วยในเรื่องของการวิ่งแบบ smooth ไหลลื่นนะครับ มี transition ที่แบบว่าไหลลื่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การลงส้นเท้ากลางเท้าแล้วก็จังหวะที่ไหลไปนะครับ ในส่วนของพื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกก็มาพร้อมกับยางที่มีลวดลายเป็นรูปตัว X นะครับผมก็จะวางในช่วงของหน้าเท้าตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็ตรงส้นเท้า ในจังหวะที่แบบว่า สัมผัสกับพื้นนะครับ ก็จะสัมผัสกับตัวยางแบบเต็มๆ ซึ่งแบรนด์ XTEP เนี่ยที่ผมได้เคยลองมานะครับ พื้นชั้นนอกก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะหนึบเอาเรื่องนะครับ ยึดเกาะได้ดี แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยมาในพื้นชั้นนอกที่ ค่อนข้างบางนะครับ ต้องเรียกได้ว่าบางมากๆ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการตัดน้ำหนักที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือ แผ่นรองนะครับ แผ่นรองของ XTEP Reactive Coil Pro เนี่ยก็จะมาในลักษณะที่เป็นโฟมนะครับ แล้วก็มีการเจาะรูเป็นรังผึ้งนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่มนะครับ การเจาะรูแบบนี้นะครับ เวลาทำให้เราเหยียบเท้าลงไปเนี่ย ตัวโฟมเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่าตรงรูอะไรต่างๆเนี่ยจะมีพื้นที่ในการขยายตัวของโฟมครับทำให้มีความนุ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องดูว่าพอเป็นลักษณะนี้นะมันจะนุ่มเกินไป เพราะว่ามันจะยวบเกินไปลงไปนานเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปลองกันอีกทีหนึ่งครับ ในเรื่องของupper กระชับพอไหมระบายอากาศได้ดีไหม การวิ่งนะครับพื้นชั้นกลาง smooth ไหลลื่นแค่ไหน เจ้า Reactive Coil เนี่ยจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตัวโฟมเนี่ยจะมีความนุ่มมีแรงส่งคืนได้มากแค่ไหนการยึดเกาะอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะต้องไปลองกันสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาในสำหรับน้ำหนักของตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 284 กรัม ในไซส์ 9.5 US นะครับ 43 EU สำหรับรองเท้าแบรนด์ XTEP นี่นะครับ ผมจะลดไซส์จากแบรนด์ทั่วไปนะครับ ที่ผมใส่อย่าง Nike อย่าง Adidas อะไรต่างๆนะครับ จาก 10 US ผมจะลง 0.5 นะครับ เพราะว่ารองเท้าแบรนด์จีนเนี่ยก็มีหน้าเท้าที่ค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะว่าถูกออกแบบมาเพื่อเท้าคนเอเชียด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้รุ่นนี้เนี่ยผมสามารถลด 0.5 ได้ แล้วก็ใส่ก็จะมีความรู้สึกแบบพอดีพอดีนะครับสำหรับรุ่นนี้ on feet แล้วจะเป็นอย่างไรครับ แล้วก็รอติดตามคลิปโรรีวิวแบบ performance ในการสวมใส่ความคิดเห็นความรู้สึกต่างๆ กันได้นะครับ ก็หลังจากที่เราได้ไปลอง XTEP Reactive Coil Pro รุ่นนี้กันนะครับผมก็บอกได้เลยว่าเด้งไม่เบาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ Upper กันก่อนครับสำหรับ Upper ของรุ่นนี้นะครับที่เป็น mono yarn เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามีความบางเบานะครับ น้ำหนักเบาแต่ว่าก็ยังมีความกระชับด้วยความที่มันเป็นแบบว่าเหมือนพลาสติกใสมีความเหนียวเหนียวมีความแข็งแรงนะครับ ก็ให้ความกระชับเท้าได้ดี แล้วก็การระบายอากาศที่แบบว่าโอเคมากๆนะครับลิ้นรองเท้าที่แบบมีความบางสุดๆนะครับ แต่เวลามัดเชือกเนี่ยก็ไม่ได้มัดจนแบบว่าแน่นจนรัดหลังเท้ามากเกินไปนะครับ ตัวหน้าเท้าค่อนข้างกว้างนะครับ ก็ใส่สบายผมสามารถลด 0.5 ไซส์ตามที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ให้ความกระชับสบายนะครับ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแผ่นโครงสร้างแล้วก็ด้านในตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาสวมใส่เนี่ยก็จะไม่รู้สึกถึงการบีบหรือว่าการกดของอุ้งเท้านะครับ บริเวณส้นเท้าเนี่ยก็ให้การล็อกกระชับได้ดีมากๆนะครับผมตรงรอบๆข้อเท้าเนี่ยก็ไม่ได้เสียดสีหรืออะไรนะครับ เท่าที่ผมลองใส่มานะครับ ก็จะมีแค่จุดลิ้นรองเท้านะครับ ที่มันเป็น3แฉกแบบนี้นะครับผมพอใส่ขึ้นมาเนี่ยเจ้าลิ้นรองเท้าตรงนี้นะครับ ก็จะกดตรงหน้าเท้านะครับ แต่ว่าก็ถามว่ารู้สึกมากไหมก็ไม่ได้รู้สึกมากนะครับ พอใส่ไปเรื่อยๆก็เรียกได้ว่าค่อนข้างชินนะครับผมส้นเท้าเนี่ยล็อกกระชับใส่สบายสุดๆนะครับ แล้วก็ตัว upper เนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ เวลาเราวิ่งอะไรไปเนี่ย ความหน้าผ้าที่มันแข็งแรงนะครับ สามารถดึงทั้งเท้าได้แบบไม่ให้รู้สึกถึงแบบว่าพื้นชั้นกลางค่อยตามขึ้นมานะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น upper ที่โปร่งเบาสบายนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงกระชับได้ดีมากๆนะครับผมเอาละเรามาต่อกันที่พื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลาง Double Dynamic Foam กับเทคโนโลยี Reactive Coil นะครับ ซึ่งเป็นแกนตัว X ที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับผมก็หลังจากที่ผมได้ลองสวมใส่ครั้งแรกเนี่ยความรู้สึกก็คือสูงจากพื้นเอามากๆเลยนะครับ เพราะว่า เจ้า Stack Height ของรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ 47.6 มิลลิเมตรนะครับ ก็เกือบ 50 มิลเลยทีเดียว ก็ถ้าใส่เข้าไปแล้วก็สูงเกือบ 5 เซนติเมตรนะครับ ก็สูงจากพื้นค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาใส่เดินตอนแรกเนี่ย จะรู้สึกถึงความโคลงเคงนะครับ เพราะว่าตัวโฟมเนี่ยมีความนุ่มมาก แล้วก็เจ้าตัวแกน Reactive Coil นะครับ แกนตัว X ที่ด้านล่างเขาเขียนว่า X Force Plate เนี่ย เจ้าแกนตัว X เนี่ยนะครับที่เป็นแกนไนลอนตัว X ที่เป็นโป่ง ก็จะช่วยในเรื่องของแรงส่งคืนนะครับ การรองรับแรงกระแทก เวลาเราลงเท้าหรือจังหวะที่ลงเท้าลงไปนะครับ น้ำหนักก็จะมาลงสู่ตรงช่วงตรงกลางเท้าเจ้าแกนตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการรับน้ำหนักนะครับ แล้วก็กระจายแรงกระแทกต่างๆนะครับ แล้วก็พร้อมกับมีแรงส่งคืนนะครับ เสริมแรงส่งคืนในการยกเท้าไปด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าให้ความนุ่มนะครับ มีความเด้งที่แบบเด้งมากๆเลยทีเดียวนะครับ จังหวะที่ออกวิ่งเนี่ยก็บอกได้เลยว่าประหยัดแรงไปได้สุดๆนะครับ ไม่ว่าเราจะออกแรงเท่าเดิมนะครับ สมมุติผมออกแรงประมาณที่ pace 8 pace 9เนี่ยก็จะได้ประมาณ pace 7 7ครึ่งอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็เรียกได้ว่าประหยัดแรงได้เยอะมากๆ ก็เหมาะสมแล้วที่ถูกออกแบบมาใส่ซ้อมในระยะไกลนะครับผมในเรื่องของความนุ่มครับตัวโฟมก็มีความนุ่มเด้งอยู่แล้วนะครับ บวกกับเจ้าตัว Reactive Coil ตรงนี้นะครับ ก็ผสมผสานกันนะครับ ก็ทำให้มีแรงส่งคืนที่ดีมากๆนะครับ มีความนุ่มมีความเด้งเอามากๆ ไปได้ไกลแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้วยพื้นโค้งนะครับ ทั้งตรงช่วงหน้าเท้าเนี่ย แล้วก็ตรงส้นเท้านะครับ ตั้งแต่การลงเท้านะครับ แล้วก็การยกเท้า ความ smooth ที่แบบไหลลื่นนะครับ มีการ transition อะไรต่างๆ ที่ดีเอามากๆเลยทีเดียวนะครับผม วิ่งช้านะครับ ก็ยังพอได้นะครับผมก็ซอยเท้าถี่ๆแล้วก็ปล่อยกลิ้งไปตามทรงของรองเท้านะครับ ถ้าวิ่งเร็วเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าคู่นี้นะอย่างที่ผมบอกไปนุ่มเด้งมากๆ ช่วยประหยัดแรงเอามากๆนะครับ ก็สามารถใส่ซ้อมระยะไกลนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า Interval กับ Tempo เนี่ยน่าจะพอได้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักที่ 284 กรัม แล้วก็ความเด้งของมันเนี่ยที่เด้งเอามากๆนะครับ แล้วก็พื้นสูงมากๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการวิ่งทำความเร็วในระยะสั้นๆนะครับ ผมมองว่าเอาไว้วิ่งไกลซ้อมวิ่งไกลเก็บระยะ เพื่อให้แต่ในแต่ละเดือนเนี่ยครบแล้วก็ร่างกายไม่ล้าเกินจนเกินไปเนี่ยผมว่าคู่นี้น่าจะเหมาะมากกว่านะครับ เพราะว่าเจ้าแกนตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่แผ่นคาร์บอนนะครับ เพราะฉะนั้นแรงสะเทือนแรงส่งคืนกลับมาที่ร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่รุนแรงเท่ากับแผ่นคาร์บอนนะครับ หลังจากที่ผมลองใส่วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วคู่นี้ก็พบว่าแรงสะเทือนเนี่ยความรู้สึกถึงที่หลังเนี่ยจะไม่มากเท่ากับแผ่นคาร์บอนครับ คู่นี้ก็สามารถใส่ซ้อมได้แบบยาวๆเลยทีเดียวนะครับผมต่อมานะครับ พื้นชั้นนอก ผมได้ลองวิ่งทั้งพื้นเปียกพื้นแห้งพื้นถนนนะครับ ก็เรียกได้ว่ายึดเกาะได้ดีมากๆนะครับ ไม่มีลื่นไถลอะไรต่างๆ แล้วก็ดูแล้วก็มีความทนทานพอสมควรเลย ก็เรียกได้ว่า ทำมาได้ดีนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ ตั้งแต่ upper พื้นชั้นกลางเทคโนโลยี Reactive Coil พื้นชั้นนอกนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีเอามากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารองเท้าวิ่งเอาไว้ใส่ซ้อมระยะไกลนะครับ ซ้อมได้ในทุกๆวันเนี่ยหรือว่าเอาไปใส่แข่งโดยที่ไม่ได้หวังผลขึ้นโพเดียมนะครับ เพราะว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยเกินตามกฎของ World Athlete นะครับผมประทับใจมากๆกับรองเท้าวิ่งแบรนด์ XTEP คู่นี้นะครับผม ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้แบรนด์ XTEP เนี่ยเขาก็วางจำหน่ายผ่านทาง Shopee นะครับ โดยจะเป็น Shopee Mall นะครับ ซึ่งเป็นทาง Official เขามาเองนะครับผมราคาปกติอยู่ที่ 5,190 บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีการจัดโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆ ในช่วงที่ผมได้รองเท้ามาแล้วก็ถ่ายวิดีโออยู่นี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 กว่าบาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นราคาที่แบบคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งที่ประสิทธิภาพดีๆ แบบนี้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วก็ใส่แล้วเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมหากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอรีวิวรองเท้าวิ่ง XTEP Reactive Coil Pro คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ คลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นรองเท้ารุ่นอะไรนั้นรอติดตามกันได้เลยครับผมคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ